สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะ แนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนวจัดทีมวางแผนนะครับ วันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ กับเกม Among Gods นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG จัดทีมนะครับ ก็จะมีสุ่มกาชาสะสมตัวละครแล้วก็จัดทีมนะครับผม เกมนี้เปิดเป็น iOS มาก่อนแล้วพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการใน Android แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะเราล็อกอินเข้าไปดูเกมกันดีกว่าว่าน่าเล่นหรือเปล่านะครับ
A vicious battle erupted between the heroes of the Holy City
เห็นก็บอกว่ามีภาษาไทยด้วยนะ แต่เดี๋ยวอาจจะต้องปรับข้างในอีกทีนะ
and Neltharion, the Black Dragon.
ครับ นี่ฉากตัวละคร
This is the third one today.
สวยงามนะ ครับ
Damn it! Excalibur's never felt so heavy.
ก็จะ เป็นเหล่าขุนพล ชื่อดังใน โลกนะอย่าง
Don't worry, my lord.
กษัตริย์อาเธอร์
Just a bit tired.
พ่อมดเมอร์ลินนะครับ อะไรแบบเนี้ย
Keep your guard up.
โจนออฟ อาร์คนะครับ
We cannot let the Altar of Light behind us fall, no matter what happens.
เข้า ต่อสู้กับ เหล่าร้ายที่เป็นพวกปีศาจด้านมืดนะ อันนี้น่าจะเป็นมังกรมืดนะครับ ธีมก็จะเป็นอัศวินยุคกลางแฟนตาซีนิดนึง โอ้มังกรเกรดสวยดี มาบวกแล้ว โอ้ลักษณะการต่อสู้จะเป็นแบบนี้นะ คือตัวละครจะเดินเข้าไปหวดเองนะครับ ถ้าตัวไหนที่เป็นคลาสเวทหรือว่าคลาส
Face the holy sword of judgment!
ยิงไกลก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ สามารถกด ulti ได้ โอ้โห มี cutscene ulti สวยๆด้วย
Meet your doom!
ตัวนี้บ้างล่ะ โห มังกรนี่โหดจริง
The light shall never fall!
โจนออฟอาร์คนี่ต้องใส่ heal แน่เลย โอ้ เป็นสายตีฮะ โอ้เจ้ามังกรบาดเจ็บแล้วก็หนีไปแล้วนะครับ
The Black Dragon fled west after sustaining heavy injuries, and Joan of Arc decided to pursue it alone. La Hire, the Knight of Rage, received a letter from the Holy City while waiting for the fight.
อ่ะ ก็เราก็ช่วยเมือง Holy City ได้สำเร็จนะ
Sir Lahire,
ครับ
I present to you a...
แต่เดี๋ยวต้องน่าจะต้องเคลียร์อะไรในเมืองหน่อยอีกนิดนึง
Mal!
ตรงนี้
Unite! Fight along me!
อ่า เริ่มต้นกันที่เมือง Holy City The Holy City of Eden นะครับ เดี๋ยวนะ มันจะมีตั้งค่าหรือยังอ๋อยังไม่มีนะ เข้าไปก่อน
My lord, there's...
Follow me!
อ่า การเล่นนะครับ ก็จะใช้ค่าพลังงานในการเล่นเนาะ แล้วก็สุ่มกาชาน่าจะใช้เพชรตรงนี้นะครับ อันนี้คือ chapter ที่หนึ่ง battle แรกของรางวัลนี่น่าจะได้โจนออฟอาร์คสามดาว
Tap to deploy me!
เริ่มมา นี่เขาจะให้ตัวละครเรามาแค่สองตัวนะ
Tap to deploy French Archer.
ครับ
Put French Archer at the rear to make best use of him.
เป็น French Archer ธนูฝรั่งเศส
Tap battle and destroy the enemy.
และอีกตัวเป็นอะไร
Tap my portrait to cast.
ตัวเหมือนเป็นอัศวิน แต่ทำไมถือลูกตุ้มล่ะ อ่ะผ่านง่ายๆเลยนะครับ
Actually,
โอ้แต่ละด่านก็เล่น
I am Joan of Dragon?
ไม่ นานนะครับ
I will break their lines.
แป๊บๆจบ อ่ะ
Forward!
ได้ New Hero มาเป็น Joan of Arc เกรด A นะครับ มีบอลความสัมพันธ์กับไอตัวที่เราได้มาแล้วด้วย เป็นน่าจะเป็นเหมือนทหารฝรั่งเศสนั่นแหละ
Tap to deploy me.
ทหารราบ อ๋อ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับ น่าจะเป็นบอลของแต่ละอันนะครับ อันนี้เป็นสายจัดติดเนาะ ก็จะเป็นที่เป็นรูปดาบนะครับ ของ Joan of Arc
Place me in the middle of your
อ่า บอลสามตัวก็จะได้ buff สี่ตัวฮะ สี่ตัวยิ่งได้ buff เยอะขึ้น แล้วก็ห้าตัวได้ buff สูงสุดนะครับ
Well done! The Black Dragon Neltharion is
โอ้มาเจอ กับ แบ็กดากอน มันชื่ออะไร นากาทาเลียนอะไรเหรอ เจอกับนี่ไง เนลทาเรียนนะครับ แบ็กดากอน เนลทาเรียน อีกรอบหนึ่ง มันบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งที่แล้วไปตั้งเยอะแล้ว เราแค่มา
The Black Dragon is casting
ปิดเกมเอง เอาจอมนักธนูเราธนูฝรั่งเศสตายไปแล้ว อ่า แต่ก็ยังชนะได้นะ คือจับเลย อ่า เกมมีระบบออโต้นะครับ เมื่อกี้ปลดล็อกมาแหละ ผ่าน chapter ที่หนึ่งเนาะ
The Holy Light will...
You have defeated the evil Black Dragon, and the holy city of Aden has obtained a short period of peace and tranquility,
อ่า ก็ เสียงพากย์ใน เกมนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
as predicted in our tomes.
แต่เดี๋ยวผมขอดูเกี่ยวกับ
The followers of the Dark.
การตั้ง ค่านิดนึงว่ามันตั้งเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่า ยังยังยังไปไม่ได้เลยเนี่ย เข้าไปที่ Tavern ก่อน อันนี้จะให้เราสุ่มกาชาครั้งแรกนะครับ summon มา มี S Hero การันตีด้วยสำหรับสุ่มสิบครั้งแรกนะครับ แต่อันนี้เราสุ่ม อ๋อได้อยู่แล้วนี่เนอะหนึ่งตัวนะครับ อ๋อตอนนี้ได้ สาม
I am the last queen of Avalon.
สามดาว ว้าวเลย
Those who disobey must die.
โมกาเลเฟนะครับ อึมเลยคนนี้ <laughs> ไม่ใช่ เป็นสายเวทนะครับ แฟรี่ควีน
Morgan Le Fay has...
โมกาเลเฟ
I am the last queen of Avalon.
อ่ะทีนี้มาสอนถึงเกี่ยวกับการอัพเลเวลนะครับ
Those who disobey must die.
จะใช้ ตัวผลึก อี เอ็กซ์ พี นะครับ ในการอัพ
Let's have another try.
คล้ายๆ Idle แต่จริงๆเกมฟาร์มแนวหลังๆเดี๋ยวนี้ก็ เก็บเลเวลก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะ อ่ะ ไปที่ด่านที่สองนะครับ แมชคูเล่
Quite the fight, huh?
แคสเซิล นะครับ
Looks like a mute. Why are the mute?
ลุยต่อ โมเกเลเฟ ยืนหลังแล้วกัน ตรงนี้แล้วกันอ่ะ แบทเทิลลิน โอ้ ฝั่งนู้นมีชิวออฟโรมด้วย โอ้โหยิงทุกอันละนาทีเนี้ย <laughs> โมเกเลเฟเป็นเวทน้ำนะครับ เราสามารถกดสเกลดูทีมคู่ต่อสู้ได้นะโหมีปีศาจมืดด้วยแล้วก็ข้างหลังเป็นธนู สามตัวนะครับ มาสู้ต่อ ยังปรับอะไรมากไม่ได้ช่วงแรก โมเกเลเฟลธนูยิงเลยอ้าว เอช พี หมดอีก <laughs> อ๋อไม่ได้หมดตาย โจนออฟอาร์คกระเด็น
We are servants of light. Gaia be you have our words.
โอ้รอบนี้เจอบอสแล้ว เป็นราชินีเดคูล่า หลายตัวเลยนี่เนี่ยรอบนี้ ไม่รู้จะผ่านป่ะนะ เพราะว่าเลเวลตั้งสิบห้าเนี่ย หรือเขาตั้งใจให้เราแพ้ โอ้เป็น auto fight เลยนะครับ รอบนี้เจอกับแมรี่บัด บัดดี้แมรี่นะครับ ราชินีแวมไพร์เลยนะ โหโดนจับไว้หมดเลยนะครับ skill เหมือนดูดเลือด โอ้เกมนี้ debuff น่าจะสนุกนะเนี่ยมี debuff หลายแบบดิ มีแบบโดนดูดเลือดแล้วถูกจับเป็นหินก็มี อ่ะแต่ก็ยังชนะได้นะครับ โอ้มีอุปกรณ์ให้เราฟาร์มด้วยพวก เสื้อผ้าแล้วก็ อาวุธนะครับ
We've unlocked gear.
นี่อ่ะทีนี้ก็ให้เอาอุปกรณ์หรือว่าเรียกว่าเกียร์นะครับในเกมนี้ มาสวมใส่ ให้โยนออฟอาร์คหน่อย
I will break their lines. Forward! Challenge campaign to
ไปที่อันนี้คืออะไรเนี่ย เกี่ยวกับการอัพ skill ความสามารถนะครับ โอ้พลังเพิ่มขึ้นเยอะเลย
Here's some gear for Joan of.
แล้วก็ skill เพิ่มไปด้วยเนาะเมื่อกี้ได้ทักษะที่หนึ่งไปอันนี้ได้ทักษะที่สองแล้วถ้าเราจะอัพต่อนะครับจะได้ เอ ที เค กับเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ เอช พี เพิ่มอีก สองพันเก้าร้อย แล้วตรงนี้ ใส่
Tap on auto.
อุปกรณ์แล้วนะครับเกียร์ ก็สามารถเลือกใส่ได้หรือว่า Auto Equip หรือว่า Remove All ก็ได้ แรกๆมีแค่นี้ก็ใส่ไป ก่อน
It's time to go back.
ไปลุยกันต่อ ระบบ auto มาแล้วนะครับ อันนี้เรา auto อย่างอ่า auto ไว้แล้ว auto ไว้ง่ายกว่าเพราะว่าเรากด skill พร้อมกันได้หลายตัวถ้าเป็น auto นะ แต่จะกดมือก็ได้นะครับ แล้วแต่จังหวะ อ่ะยังให้ลุยต่อไป เราก็ยังจะลุยต่อไป เริ่มมีทหารหน้าตาแปลกๆโผล่มาเยอะเลย นี่ skill ดาบ
Welcome, milady.
โอ้
My heart
เจอกับ
beats upon sight of your
จิลเดเรส จิลเดเลเหรอ
Lingerie. Madness. Forgive me.
จิลเดเลมันมันควรจะเป็นลูกน้องของจอห์นออฟอาร์ไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นผีดูดเลือด <laughs> มาสู้บอสจิลเดเรสนะครับ แล้วทำไมเขาถึงเอาตัวเราออกหมดเลยเนี่ย จิลเดเลส ลุมเข้าไป จิลเดเลสมาคนเดียวอย่างนี้ก็หวานน่ะ โอ้ไม่หวานเท่าไหร่ เอาเรื่องครับ นี่เนี่ยกระแทกเข้าไป โอ้เดี๋ยวก่อนทำไมกลายเป็นสัตว์ประหลาดร่างยักษ์แบบนั้น โอ้แต่ว่า พอจิลเดเลสกลายเป็นสัตว์ประหลาดโจนออฟอาร์ก็กลายเป็นเทพธิดาเหมือนกันนะ โอ้มีฮิวตัวเองด้วยอย่างนี้ก็ไม่แพ้แน่นอนละ
Right on time, milady. The
Explain your action.
Why, it's all my sa-
Enough!
No.
อ่ะตรงนี้ก็เรียบร้อยจบไปอีกหนึ่งด่าน เดี๋ยวน่าจะได้เข้าสู่ช่วงเกมจริงๆแล้ว คอมพีทบทที่สองนะครับ อ่ะในส่วนของเนื้อเรื่อง
Congratulations!
น่าจะครบหมดแหละ
Keep going. For
อ่าตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับว่า เปลี่ยน อ่าจบ chapter เนาะ chapter หนึ่ง สอง chapter ตามที่เขาบอกเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลนะครับ ไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ต้องเป็น chapter ที่สามนะแต่ว่า
My lord, here's a letter. Damn it! Did this guy know we were coming? So, he sent his intelligence of the whole deputy.
เดี๋ยวค่อยมาอีกทีออกได้ไหมเนี่ยตรงนี้ ได้แล้วนะครับกลับไปที่ main city เราดีกว่า อ๋อตรงนี้นะครับก็ เติมเงินครั้งแรก ได้รับ ตัว สี่ดาว Mythic Joan of Arc ก็คือตัวสี่ดาวเมื่อกี้ เอส เอ็น นะครับ Angel of the Dawn ตัวที่มาช่วยเรา แถมมีอาวุธติดมาด้วยล่ะ แล้วก็อันนี้ Merlin Legendary เหมือนกัน โอ้โห ตัวนี้ห้าดาวเลย ไปดูที่ shop สิ เมอร์ลินห้าดาวนี่ โอ้ เดี๋ยวนะ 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 ไอ้ Mythic นั่นน่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เติมครั้งแรกนะครับ มันเป็นเหมือน starter pack ที่ มีราคาหรือเปล่า <laughs> นี่ไง นะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะ ได้ตัว เอส เอส ตัวนี้นะครับ Joan of Arc แล้วก็ได้ดาบด้วย แล้วก็ถ้า พันแปดนี่ได้ตัวนี้ ชื่ออะไรเอ่ย ซีซ่า ซีซ่า พร้อมกับเหมือนเป็น ม้วนสกอร์สุ่มนะครับ ยี่สิบ อันนะ voucher อะไรสักอย่างนะครับ อ่าแล้วก็เกมนี้มีบัตรรายเดือนด้วย เก้าสิบเก้า แล้วก็ สามร้อยสี่สิบเก้า เฉพาะครั้งแรก แต่ถ้าเติมครั้งต่อไปก็จะเพิ่มขึ้น หลักๆเลยนี่ก็จะเป็นเพชรอย่างเดียวเนาะ เพชรก็มาสุ่มนะครับ อย่างนี้เดือนหนึ่งต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย ประมาณนะ ถ้าตอนช่วงที่เต็มๆก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆ ยังไม่รวมแพ็คอื่นนะ ถ้าจะซื้อนะครับ อืม ถือว่า มีค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันสำหรับเกมนี้ แต่ เจ็ดร้อย เนาะ เบื้องต้นนี่คือ เจ็ดร้อย อ่ะ อันนี้ล็อกอิน เจ็ด วันนะครับ จะได้คลีโอพัตรา ในวันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็วันที่สองในตัวนี้
Only through our actions can we turn great thoughts into great feats.
เขาคือใคร แกเรตนะครับ แกเรตระดับ A โอเค แล้วก็อันนี้เป้าหมาย เจ็ด วันนะครับ ก็ถ้าทำตามเงื่อนไข quest ต่างๆได้ครบก็จะได้ น่าจะเป็น recharge นะตัวนี้ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ Call of War นี่ก็จะเป็นเหมือน เก็บ เก็บดาวจากตัวสี่ดาวนะครับ เหมือนเราต้องสะสมอะเติมเงินสะสมให้อ่าสุ่มกาชาให้ได้ตัวสี่ดาวเยอะๆ แล้วสุดท้ายถ้าเก็บได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะ ได้ตัวนี้
From now on, the war shall be ruled by me alone.
เอ็ดเวิร์ดนะครับ ราชามืด อ่า ทีนี้ผมพยายามหาการตั้งค่าอยู่ อ่า เจอแล้ว อยู่ตรงไหนวะ เป็น survey กับ notice ก็ไม่ใช่ตั้งค่าแฮะ survey นี่ถ้าเข้าไปตอบก็จะได้เพชรสองร้อยนะครับ อ่ะ แต่ว่าตรงนี้เรามี ใช่โค้ดหรือเปล่า มาดูกันหน่อยสิ ซี ดี key อ่ะ ตรงนี้น่าจะใช่นะครับ เป็น ซี ดี key โค้ดนิดนึงของรางวัลนะครับ ก็ Welcome to เอ จี ศูนย์แปดสองสี่ นะครับ เดี๋ยวนะ พิมพ์ก่อน Well Welcome to แล้วก็เป็น เอ จี ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปดสองสี่ อ่า โอเค ตกลง confirm มานี่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่า อ่า เรียบร้อยได้นะครับ ได้เพชรสี่ร้อย แล้วก็ตั๋วสุ่มอีกสองใบนะครับ โอเค อ่านี่ language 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 ภาษาไทย confirm นะครับอ่าได้แล้วตั้งค่าภาษาไทย โอเคตอนนี้ก็เกมเป็นภาษาไทยแล้วกดที่ตรงด้านซ้ายบนนะครับที่ รูปของเรานะครับตรงที่เปลี่ยนชื่อนะ ก็ตรงนี้จะสามารถผูกบัญชีเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ออกระบบเปลี่ยนภาษา ได้นะครับปรับกราฟิกเพิ่มได้แต่ว่าตอนนี้มันก็สูงสุดอยู่แล้วล่ะ โอเคนี่ได้เพชรอะไร อ๋อมีทรัพยากรที่เรารับได้อยู่นะครับ มาดูที่ quest บ้างละกัน อันนี้ก็พยายามรับของก่อน quest จะมี quest หลักแล้วก็ quest เสริมนะครับ กองทัพล่ะมีอะไรให้เราดูบ้างรูปภาพอ๋อปลดล็อกรูปภาพ ก็น่าจะมีรางวัลในนี้
Cut down all the fallen souls!
นี่ไงเพชรห้าสิบนะครับ ต่อตัวหนึ่ง โอ้ต้องไปกดหาเองทีละตัวเลย โทนออฟอาร์ค
I will break their line.
เอามา
Forward!
มีตัวไหนอีกอ่ะ มอร์แกนเลเฟ
I am the last queen of Babylon. Those who disobey must die.
แล้วก็สุดท้าย ตัวนี้อ่า
Those described as indestructible
ทหารฝรั่งเศสนี่ ไม่ม
are just good at hiding their weakness.
ี ไม่มีอะไรให้รับเนาะ ของขวัญเปิดเบต้านะครับถ้าเราผ่านด่านที่ สามขีดสิบ ได้จะได้รับชิ้นส่วนชั้นสูง สามดาวนะครับแล้วก็ แปดขีดสามสิบ เนี่ย ผ่านปุ๊บจะได้ตัวตัวอัญเชิญขั้นสูงสิบใบ ต้องเล่นให้จบภายในเท่าไหร่เนี่ย หกสิบวันนะครับ มีการรายเดือนตรงนี้อ๋อเมื่อกี้เราดูแล้ว โอเคตอนนี้ได้เพชรมา หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบ นะ ไปดูดีว่าสุ่มอะไรได้บ้าง น่าจะยังไม่ได้นะเนี่ย ลงเตรียม ต้องใช้เพชรถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ลุยด่านไปก่อนเนาะ น่าจะต้องลุยโหมดแคมเปญไปเรื่อยๆด้วยสี่ตัวที่เขาแจกมาตอนแรกนะครับ <laughs> ฝืดหน่อยนึง
There's a strong wave of that.
Ha ha! Foolish!
โอ้ ใส่ฮีโร่เข้าไปช่วยได้ ปรึบปรึบปรึบ เมอร์ลินนี่โหดมากเลย
Long time no. Ha ha!
Of course, what?
โอเค อีก สองด่านเราจะผ่านด่านแล้วโอ้
The light shall never fail.
ตรงนี้นะครับ นี่ไง แพ็กเกจ ซื้ออะไรก็ได้เพื่อรับฮีโร่เมอร์ลินใช่ไหม ตรงนี้ น่าจะเป็นเติมเงินแล้วล่ะ เติมเงินครั้งแรกนะครับ อืม ก็จะได้ระดับ S เมอร์ลินนะครับ ตัว สี่ดาวเนาะ โอเคครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรีวิวคร่าวๆของเกม Among of God เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับผม หากใครที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ใน Google Play Store เลยนะครับ ก็วิธีปรับภาษาไทยก็อยู่ใน คลิปแหละนะครับ แล้วก็มีโค้ด Welcome to เอ จี ศูนย์แปดสองสี่ เนาะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ละกัน หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ สำหรับคนที่ชอบเกมแนว แฟนตาซี แนว จัดทีมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกมอื่นนะครับ โอเค วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ